อาจารย์
ว่า
หนูไปถ่ายเจอโรคแปลกๆมาค่ะใน TikTok
เธอเป็นโรคแปลกๆหรือเธอแค่ไปถ่ายเจอโรคแปลกๆมาคะไม่ค่อยวางใจเลยเวลาคนนี้มาปรึกษาเนี่ยอะ
มันเป็นโรคแปลกๆที่หนูไปถ่ายเจอมานะคะค่ะ
โรคอะไรคะ
ภาวะความจำดีค่ะ มันมีจริงไหมหนูอยากรู้
มันเป็นโรคด้วยเหรอ
ไม่แน่ใจเลยมาถามอาจารย์
ว่าตายละ ตายละอันนี้ก็เพิ่งเคยได้ยินแป๊บหนึ่งนะคะขอดูก่อน อ๋อฉันรู้แล้ว ที่จริงเรื่องนี้ฉันเคยเรียนมาแล้วแต่ว่าตอนนั้นสมัยที่ฉันเรียนเนี่ยเขาไม่ได้บอกว่าเป็นภาวะไม่ได้เป็นโรคอะไรจริงๆแล้วเนี่ยมันเป็น highly superior autobiography memories คือว่ามีความทรงจำที่เกี่ยวกับบุคคลที่แบบมีความสามารถในการดึงความทรงจำที่เกี่ยวกับบุคคล ขึ้นมาได้เหนือกว่าคนอื่น เพราะฉะนั้นไอ้ภาวะความทรงจำที่จะบอกว่าความทรงจำแบบความทรงจำดีมากเธอมันไม่ได้ความทรงจำดีมากในทุกๆเรื่องนะคะแต่เป็นความทรงจำที่เกี่ยวกับบุคคล ที่เกิดขึ้นอันนี้เขาอธิบายว่าไม่รู้สาเหตุไม่รู้สาเหตุเพียงแต่เขา suggest ว่ากลไกอาจจะสัมพันธ์กับ emotion เธอลองนึกดูนะเวลาที่เรามีปฏิสัมพันธ์กับมนุษย์เนี่ยเราจะต้องมี emotion มีอารมณ์เข้ามาเกี่ยวข้องเสมออาจจะมีอารมณ์ดีฟากดีอารมณ์ฟากร้ายอารมณ์ฟากแบบดิ่งดาวอารมณ์ฟากแบบ cheer up อะไรก็ตาม สมองของมนุษย์สมองบางคนนะคะจะ sensitive ต่ออารมณ์บางอารมณ์มากแล้วจดจำ moment นั้นเอาไว้ดังนั้นแล้วเนี่ยมันก็เลยเป็นภาวะที่ความทรงจำนี้มันเด่นชัดและสามารถดึงขึ้นมาได้และความทรงจำอะไรก็ตามที่มันเกี่ยวพันกับอารมณ์นี้หรือเกี่ยวพันกับบุคคลนี้เนี่ยมันจะค่อนข้างเด่นชัดและถูกดึงออกมาได้ทีนี้ข้อเสียคืออะไรไหมเพราะเขาบอกว่าเป็นซินโดรมนี่ข้อเสียคือคนก็จะมองว่าถ้าสมมติว่าเราเป็นคน sensitive ต่อเรื่องของความเศร้ามากเศร้าสุดๆเลยแล้วเราก็ตามเรื่องที่มันแบบแย่ๆเรื่องเศร้าๆแล้วก็พอแบบมีอะไรก็ตามผ่านเข้ามาแล้วมันก็กระตุ้นให้เราคิดถึงตลอดคือไม่ลืมมันสักทีนึงแล้วเราจะอยู่กับมันไปได้หรออย่างนี้คือต้องอธิบายก่อนว่าสมองของมนุษย์นั้นไม่มีการลืมเกิดขึ้นจริงๆการลืมไม่มีจริงมีแต่ว่าความทรงจำนั้นอยู่แต่เราดึงออกมาจากสมองไม่ได้ความทรงจำระยะยาวอะค่ะมันจะอยู่ในสมองส่วนที่ชื่อว่าฮิปโปแคมปัสเนาะการที่จะดึงออกมาหรือไม่ดึงออกมาเนี่ยมันก็ขึ้นกับสมองส่วนที่ชื่อว่า orbitofrontal cortex ซึ่ง orbitofrontal cortex เนี่ยจะให้คุณค่ากับ 1 บุคคล 2 experience 3 ก็คือ emotion อย่างเช่นคนบางคนไม่มีคุณค่าอะไรสำหรับเราไม่มีคือเราไม่รู้สึกอะไรเลยไม่ว่าเขาจะทำอะไรเราก็ไม่ได้รู้สึกอะไรต่อให้เราเคยเจอเขาบางครั้งความทรงจำของเขาที่มีอยู่เนี่ย orbitofrontal cortex ก็ไม่ดึงออกมาดังนั้นเราก็อาจจะลืมเรื่องเราไม่ใช่ลืมอ่ะเราคือความทรงจำนี้มันไม่ถูกดึงขึ้นมาแต่บางเรื่องที่ orbitofrontal cortex ให้น้ำหนักอ่ะเป็นบุคคลที่สำคัญในชีวิตเป็นอารมณ์ที่เราชอบมากในชีวิตหรือเป็นอารมณ์ที่เราเกลียดมากในชีวิตหรือเป็น experience ที่แบบดีมากอะไรอย่างเงี้ยมันจะดึงออกมาได้อย่างแจ่มชัดดังนั้นแล้วเนี่ยหนึ่งก่อนเลยนะมนุษย์ไม่มีการลืม แต่ทีนี้ถ้ามันเป็นความทรงจำที่แสนเจ็บปวดเหลือเกินเป็นสิ่งที่เราไม่ค่อยอยากจะจำเลยอย่างเงี้ยแต่เราไม่ลืมเราต้องอยู่กับมันอย่างเงี้ยเราจะทำมันได้อย่างไรดีในหลักการของ cognitive behavior เนาะเขาก็ suggest ว่าเรา ต้องเปลี่ยนความทรงจำที่แสนเจ็บปวดนี้ ให้กลายไปเป็นบทเรียน ในเมื่อเราจำดีนัก ก็จงให้มันเป็นบทเรียนซะเพื่อที่เราจะได้ไม่ไป repeat มันซ้ำไม่ไปทำพลาดซ้ำๆอีก อันเนี้ยเขามีหลักฐานทางวิทยาศาสตร์ที่แบบพิสูจน์ได้เลยนะว่ามนุษย์เนี่ยจะมีความทรงจำทางด้านความเจ็บปวดเนี่ยเยอะกว่าความทรงจำทางด้านความสุข เพราะว่าความทรงจำทางด้านความเจ็บปวด เรื่องที่เสียใจจะเป็นตัวที่ป้องกันไม่ให้เราไปบาดเจ็บซ้ำสอง แล้วก็ทำให้เรายังมีชีวิตอยู่ต่อไปได้ดังนั้นนะคะ โอเคเราอาจจะไม่ได้ลืมเรื่องที่เศร้าๆก็ได้แต่ว่าทุกครั้งที่เจอเรื่องเศร้าไหนๆเราก็ต้องเศร้าแล้วเนาะไหนๆเราต้องรู้สึกเสียใจแล้วเนาะก็อย่าให้ขาดทุนละกันเปลี่ยนมาเป็นบทเรียนชีวิตซะเพื่อที่ต่อไปเราจะได้ไม่ไปทำแบบนั้นซ้ำๆอีก แล้วก็โอกาสหน้าถ้าสมมติเธอเจอเรื่องเศร้าๆก็อย่าลืมบอกสวัสดีโอกาสที่จะเติบโตด้วยเพราะมนุษย์ทุกคนน่ะเติบโตบนบทเรียนของความเจ็บปวด ดังนั้นเอาใหม่นะภาวะความทรงจำดีเนี่ยมีจริงเธอแต่ไม่ใช่เป็นโรคมันเป็นภาวะเซนซิทีฟต่อความจำเรื่องนี้และสามารถดึงออกมาได้ง่ายๆและไหนๆถ้าดึงมันออกมาได้ง่ายๆแล้วถ้ามันเป็นเรื่องดีก็แล้วไปถูกไหมแต่ถ้ามันเป็นเรื่องร้ายๆก็คิดซะว่ามันเป็นบทเรียนชีวิตก็แล้วกันรอบหน้าสมมติเจอโรคแปลกๆอะไรแบบนี้ทำการบ้านมาก่อนมาคุยกับฉันไว้นะยะ
ได้ค่ะอาจารย์
โอเคและสำหรับทุกท่านนะคะถ้าสมมติว่าชอบคอนเทนต์อะไรแบบนี้อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งติ่งแมวเวลาที่มีคลิปใหม่ๆออกมาจะได้ไม่พลาดสำหรับวันนี้แพทไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ